มาชิซุโอกะต้องกินอะไร อะไรอร่อย มุ้ยสั่งมีคำตอบ
นี่อยากกินปลา
น่าจะได้
นี่อร่อยนะไม่มีใครแตะเลยครับ
อร่อยปลาหมึก
แล้วถ้าไม่พอทำไง
อะไรน้อยไป
หมดเวลาสนุกของผมแล้วเหมือนกัน
ครับผมในตอนนี้ครับผมก็เดินมาถึงหน้าร้านที่พี่มุ้ยนัดกินข้าวเย็นแล้วครับซึ่งพี่มุ้ยแล้วก็พี่ปองล่ามส่วนตัวของพี่มุ้ยเนี่ยรออยู่ข้างในเดี๋ยวผมกำลังจะเข้าไปไปลุย เขาบอกชิซุโอกะเนี่ยดังเรื่องปลาดิบ
แพงอ่ะชิ้นเนี้ยก็คือแบบแพง
แจ่ม
พี่ปองล่ามมาบอกมาก็เลยต้องมาลอง
ปลาทูน่า ใช่
ชิ้น
มุ้ยสั่งอะไรเนี่ย
ไปนะ
ชื่อเมนูไปไหนนะ
ผมอ่านให้ฟังเขาเรียกเมนูนี้ว่าเขาเขียนว่า King of Tuna
อันนี้นะปลาลูกปลาไหลนะ
ลูกปลาไหลครับ
ลูกปลาไหลฮะเนี่ย
อ่าฮะ
อือหือ
เวลา
อันนี้ของมุ้ยโอ้
ปกติพี่มุ้ยชอบกินปลาดิบไหม
ไม่ถ้าปกติกินในซูชิอย่างเงี้ย
อ๋อซูชิเนี่ย
แต่ว่าถ้าข้าวหน้าปลาดิบเนี่ยปกติมันจะแบบ
แรกนะ
mix อ่ะก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็จะมีบางอย่างที่เราไม่กินไงแต่อย่างเงี้ยมันอย่างเดียวไงก็เลยแบบดูน่ากิน
อ๋อ อืม
ทำไมวันนี้มุ้ยถึงเลือกกินแบบพวกปลา
นี่อยากกินปลา เอาไปถาม
วันนี้โง่
ในทีมมาแบบว่าของขึ้นชื่อที่เนี่ยคืออะไรของซาโร่ปึ๊บแล้วเมื่อวานเขาเดินผ่านตรงนี้ไปไงแต่ก่อนหน้านี้ถามเอ้ยวันนี้จะกินอะไรดีมันจะแบบว่าไม่รู้พี่แต่ว่าต้องยังไม่รู้เลยว่าจะกินอะไร
วันนี้เป้าหมายผมชัดเจนนะผมฝันถึงโทโร่
วันนี้ถามไป เอ้ยวันนี้กินอะไรดีวะอะไรเงี้ยจะได้ไม่ต้องเดินไกลไงนี่ว่าวันนี้ผมอยากกินปลาพี่ <laughs> ก็เลยได้มาเนี่ย ใช่
อานาโกะครับก็คือลูกปลาไหลนะผมเป็นโทโร่สับใส่ต้นหอมแล้วก็ไข่ถ้าไม่หิวจริงอ่ะสั่งนะครับ
ทำไมอ่ะพี่
มันจะอิ่มมากนะครับมันแน่นมันแน่น
ต้องบอกว่าสดจริงๆที่ชิซุโอกะ
ของขึ้นชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
อร่อยรสชาติเยี่ยมเหมือนกันรสชาติเสถียรเสถียรไม่หวานเกินไป ถามเขาไงว่าแบบต้องไปกินที่โดยเฉพาะเลยไหมเขาก็บอกว่าถ้าชาเขียวก็คือแบบมาตรฐานเดียวกันร้านไหนก็รสชาติเดียวกันมาจากที่เดียวกันเขา
ไล่เดียวกันไล่ของคุณมัตสึโมโตะมั่ว
ลุย
มั่วมั่ว
อย่างเงี้ยเราต้องกินไงวะ
ไม่ต้อง
เออ
อ๋อเออเดี๋ยว
อร่อยมากอันเนี้ยลูกปลาไหลอะแปลกดีฮะ
ยังไม่ได้กินเลยทำงานก่อนทำงาน
งานการเป็นอย่างนี้
เออ
กินยังไงกินยังไง
เอาวาซาบิลงนี้ก่อนแล้วก็เทโชยุลงไปแล้วก็ปั่น
ว่า
ก็เทลงอ่ะ
ใช่แล้วก็ราดข้างบน
จริงว่ะ
ใช่
เนี่ย
ใช่ใช่
นี่คือมุ้ยกินครั้งแรกเลยป่ะ
ใช่ครั้งที่แล้วกินแต่ว่ากินแบบไม่ถูกหลักอ่ะจริงๆผมครั้งแรกเนี่ยข้าวหน้าปกติเขาเรียกอะไรข้าวหน้า ปลาดิบนะแต่มันจะมีหลายอย่างนะ
ข้าวหน้าปลาดิบใช่ก็แบบมันเป็น
เนี่ย
เคยกินแต่กับซูชิเปล่าแล้วก็ราดอะไรบ้าง
ปลาใช่
อืม
ราดเลย
แล้วถ้าไม่พอทำไง
อะไรน้อยไป
วาซาบิอะไร
วาซาบิน้อยไปขอได้เนี่ยผมขอเผื่อ
อ๋อ อร่อยอ่ะปกติเคยกินปะ
เคยกินที่อื่นพี่เคยกินที่ฮอกไกโด
ที่อื่นเคยกิน รสชาติมันต่างกันเหรอ
ต่างกันเพราะว่าปลามันเหมือนแบบคน
อ๋อมันต่างกันที่ปลา
คนละแบบป่ะ
ละที่กันใช่
ด้วยอย่างงี้ใช่ป่ะ
จับคนละที่กันก็
ที่ไหนดีวะ
เราอยู่ที่นี่เราต้องอวยที่นี่ครับ
จะไปอวยฮอกไกโดก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว
ต้องอยู่ให้เป็นเพราะไม่แน่คนในร้านนี่อาจจะไปเชียร์พี่มุ้ยก็ได้
ใช่
ไปบอกเขาไม่อร่อยเดี๋ยวเขาโกรธเอา
ก็จริงๆแล้วก็กินแบบซูชินะแต่แค่แบบมันไม่เป็นก้อนแบบไม่ได้เป็นคำเฉยๆเนื้อปลาอร่อยอะเนื้อปลามันดีอยู่แล้วอะแพงอยู่แล้วถ้ากินกับซูชิใช่ปะก็จะเป็นแบบคำที่แพงๆ
มาใหม่แล้ว
top 5
ครับพี่มุ้ยเป็นไงบ้างครับวันนี้ได้มาลองปลาดิบแบบปลาดิบเน้นๆข้าวเน้นๆอืม
ก็จริงก็อร่อยนะอร่อยชอบเลยก็คืออารมณ์คล้ายๆซูชิแหละก็เป็นเนื้อปลาที่เรากินอยู่แล้วมันมีอีกอันหนึ่งที่มันอร่อยกว่า
อืม ใช่ไหม
แพงกว่าใช่
โอโทโร่
โอโทโร่แต่เดี๋ยวก็น่าจะไม่ได้ลองแหละเพราะว่าชิซุโอกะเขาดังเรื่องปลาใช่ไหม
ใช่เมืองชิมิสึ
ดังเรื่องปลา
เรื่องปลาทูน่าคือ
โอ้
ปลาโทโร่แล้วก็ปลาตัวเล็กๆเหลืออยู่นิดนึงนะครับอันนี้
เป็นอย่างนี้
ใช่อันนี้อาหารทะเลอร่อยแล้วก็
น่าจะได้
นี่ไงอร่อยนะไม่มีใครแตะเลยครับ
อร่อย
แต่ไม่มีใครแตะน่า
ไม่เคยแต่เลย
จะ
อันนี้เรามากินปลา
ใช่
ไปกินปลา
ปลาหมึกนี่มันเป็นแบบเหมือนตัวตัดกำลังมา
ได้ไม่ได้
ไม่เอาไม่เอา
รวมว่าเป็นร้านที่อร่อยมากแล้วก็เนื้อปลานี่สดมากถูกใจพี่มุ้ยเลยเดี๋ยวพี่มุ้ยก็น่าจะซัดปลาอร่อยเรื่อยๆอยู่ที่ชิมิสุที่นี่
ใช่ หมู
ก็ต้องกินเยอะๆเพราะว่าพี่โมนี่โดนนักโภชนาการเตือนมานะครับว่าไขมันเยอะนะให้กินผักเยอะๆหน่อย
อืมอืม
คือกินเนื้อกินอะไรได้แหละเพราะว่าแบบเราแบบใช้แรงวิ่งต้องมีไขมันไม่เป็นไรแต่ว่าเพิ่มผักหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ อืม
เพิ่งมาซ้อมแป๊บเดียวไงแต่ซ้อมไปแบบว่าก็ไม่เหลือแล้วไขมันอะ
ได้ ไม่เหลือแล้ว
พรุ่งนี้ก็น่าจะหมดแล้วนะพี่นะที่เขา
ยาวๆแล้ว
พรุ่งนี้ไขมันก็น่าจะหายหมดแล้วพวกเนี้ยซ้อมหนักด้วย
ขู่ไว้
โค้ชลั่นมาแล้ว
อืม
ว่าพรุ่งนี้
ประกาศมาแล้วว่า
ประกาศไว้แล้ว
hard training
work hard แล้ว work hard แล้ว ก็น่าจะหมดเวลาสนุกของผมแล้วเหมือนกัน
ให้จับตาดูชิมิสุเอสพาวของพี่มุ้ยปีนี้น่าจะสนุกแน่นอนเลยครับมาเชียร์กันได้ที่สนามนี้ฮงไดระสเตเดียมการเดินทางจากโตเกียวก็มาค่อนข้างที่จะง่ายไม่ยากมากมาร่วมเชียร์พี่มุ้ยให้กำลังใจพี่มุ้ยกันครับ